เม็ดเท่าไหร่ ใส่ไหม
ก็ขึ้นมาเลยเนาะขึ้นมาถึงทำเชิงยังไงแตกได้หรอ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไม้แตกปีกว่าง่าย
สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เงี้ยเราเงี้ยเงี้ยมันไป ยาวบ่
การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไซลาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
มือ
หามาพบมาพบมาพ้อกับน้องไซลาในตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ โดย
เท่เลย
กาตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดฮอดขั้นตอนนี้แล้วพี่น้องเอ๋ย ป้าไว จวดจ้าจะได้พี่น้องเอ๋ยเนาะนี่ แป๊บเดียว
ยกเราขึ้นมาเอาตัดเพิ่ม
เพิ่มมาแป๊บเดียวพี่น้องเอ๋ย
เพิ่มเรือนมาเอายังไง
ไวไว อ่าเริ่มงามแล้วพี่น้องเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วบาดนี้
ย่าไป ชอบ ก็กินคนเดียวคน เอาแล้วเจ้าให้กิน ยกเช้าได้ก็จะกินอ่ะ
ตอนแรกพี่น้องเห็นแดดส่องเข้ามาบาดนี้เนาะ แดดมันห้วยลงทางพุ่น แดดสาดเข้ามาก็แม่นเฮ็ดแต่ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย น่าชีวิตแดด <laughs> ตอนเช้ามันแดดยังบ่ทันมาฮอดก็ รอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย รอบบ่ายได้ตอกฝาแป้นแดดฮอดบาดนี้
มากันนะกันเนาะ อาสามมา ปิดเลย
โอ้ยเสียเลย
เอามาจักจักปีกก็ได้ก่อนไหม
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ตัดอยู่ลุ่มน้ำมันลอย ออกไปมาไกลเด้อ
ลุยกันพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ละคนเนาะ
ผ้าใหญ่ครับใช่ปะ
เหือแตกเหือแตก <laughs> เฮ้ย บุกเบิกพี่น้องเอ้ยสู้กับเวียกกับงานไผก็ได้
บริกิน ผ้าใหญ่ พุ่นเลย
ถามมาผ้าเนาะ <laughs>
ได้ไปได้บอลจะใส่ก่อน มาบ่ได้ ตัดสมเด็จ
หืม
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ตัดยาวอยู่บ่ เอาไปก่อนบ่
ตัดใส่ได ถามบางเพิ่นนั่นแหละ <laughs>
กินก่อนเอามาตอนนี้ได้อยู่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีลง ตีลงมาเลย ตา เราจะมาเต้นใหม่นะกินมาเลย เอาบ่ต้องเอา
ทางพ่อก็ใส่เป็น อ่าแป้งทางนี้พี่น้องทางพ่อเพิ่นเฮ็ด อ่า โอ้ขอนกุ้มๆพี่น้องเอ้ย โอ้
แล้วบ่ยกไปแล้วบ่ ยกไปแล้วบ่ ได้บ่ ยกไปหัว เจ้าต่อต่อแจ๊บก่อน ต่อขางก่อนพูดอะไรต่อหัวก่อน เอาเอาได้ดอก
คือใด
ได้
คือใด
แต่มันบ่ส่งถึงบ่ได้จ้ะ
ก็มีเป็นรถ
เอาส่งรถ ก่อน
แท้คือว่า คือเปิดมา
จากบ่
สู้สุดแท้สู่คือว่า เดี๋ยวคุณรักให้ อ๋อขนม รู้ว่า ตามโลกมันยังคิดดูคือเรา
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ บัดนี้ทางอ้ายเพิ่นอ่าวันนี้ก็นาย <laughs> มีเรื่องสิลมนำพี่น้องเอ้ย
เรื่องอะไรต่อ
จักเล็กจักหน่อยเนาะ อ่า
เพื่อนมาด้วย
นั่งก่อนก็ได้หานั่งวันนี้ล่ะ
ผมกินได้ที่ร้านนะเรากินกะ นุ่มๆนะ
อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีได้เด้อ
สบายดี
พี่น้องเอ้ย คือว่าอ่าทางแม่เพิ่นโทรมาว่า บ่มีเงินหับบ่มีเน็ตบ่โทรศัพท์
แม่นนะ
เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ใส่ถุงไว้
พี่น้องเอ้ยถือทางแม่เพิ่นโทรมาคือว่าบ่รับสายบ่รับสายว่าจ้ะเพิ่นโทรถามน้องหล้าวันนี้ว่าทางอ้ายคือว่าบ่มีเน็ตเนาะ
แม่น
ก็แม่เพิ่นบอกว่า อ่าให้เอาเงินทำนำมีพ่อพี่น้องมาให้ทางอ้ายเพิ่น ไว้เพิ่นซื้อบัตรซื้อเบอร์เพิ่นนั่นแหละเนาะน้องหล้าก็เลยอ่าเอาเงินมาให้อ้ายเพิ่นเนาะ อ่าเป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ชดช่วยเฮ็ดเฮือนให้อ้ายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้อ้ายอ่าจำนวนสามแสนเอาอ้าย เงินพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังไดก็ฝากทั้งอ้ายอ่าขอบคุญขอบคุณทั้ง
อ่า
อ่าแม่ใจดีเพิ่นเด้อเนาะ
ขอบคุณเด้อแม่ที่ฝากเงินให้ลูกเนาะ
ที่ โดย
ลูกก็ได้สิได้ไปซื้อบัตรเนาะน้องหล่ะก็สิไว้
โดยซื้อบัตร
ไปใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นแหละน้องหล่ะ
บัตรเติมเงิน โดย
สิหาบ่ได้ว่าซั่นซะเนาะน้องหล่ะ
โดย
ขอบุญคุณเด้อแม่เด้อ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
โดยขอบใจหลายๆทั้งแม่เนาะโดยอาชนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหลาจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะก็เอาเงินให้ทางอ้ายเพิ่นไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคือว่าทางแม่เพิ่นอ่าอันโทรมาว่าบ่มีเน็ตรับพี่น้องบ่มีเงินเติมบัตรเพิ่นว่า <laughs> น้องหลาก็เลยเอาเงินให้เพิ่นเนาะสามแสนทางแม่เพิ่นก็บอกพอดีว่าให้อ้ายเพิ่นได้เด้อสามแสนเนาะเพราะว่าเพราะเพิ่นได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์พี่น้องเอ้ย
เอาแปะแปะ
คือทางเฮือนในมานะกำลังเริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็น้องเสลาจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี